ก่อนทุกคนจะไปดูคลิปวันนี้นะ เป็นวันครบรอบ 1,000 ปีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทุกคนที่เล่นโหมดแรงค์จะไม่มีทางลดแต้มเด็ดขาด และยิ่งถ้าชนะดูแต้มสิ บวกกันละนาวเลย ถ้าอย่างนั้นทุกคนอย่าลืมไปลงแรงค์กันนะ วันนี้น่ะ วายน่าจะแตก สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Identity V วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย จะดูแต่ YouTube ดูแต่ Facebook โอเค วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย จะดูแต่ Facebook ดูแต่ YouTube หัดดูธรรมะธรรมโมบ้างดิ ดูแต่เกม นะ เราก็ปั่นไฟกันก่อน น้ำหอมโดนแล้ว ฮันตานี้เป็นพระแม่กาลเทีย ยาวๆไปน้ำหอม หัดดู ปรัชญาคำคม ปรัชญากิเลสสอนใจ ไม่ใช่ดูแต่เกม อ่านหนังสือบ้าง ฮะ เห็นตรงนั้นไหม มันเนียนมาก ฮันเตอร์ไม่เห็นแน่นอน เสร็จก่อน ขอโทษด้วย คุณกาลเทีย อยู่ไหนวะ ฮันเตอร์เปลี่ยนคนไล่โอ้ไปทางนู้น โอเค เราต้องฉีกไปอีกทางนึง พอเราเริ่มจำเครื่องได้ เราก็ต้องเริ่มใช้หุ่นกันแล้วนะ เออ มีเสียงหัวใจมันไกลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ย โอ้หุ่นโดนฟาดเละ ฮันเตอร์ไม่เห็นแน่นอน สวยแล้ว หุ่นโดนฟาดเละบอกเลย โอ้ย โอ้ย เห็นนะสิ หุ่นตรงนั้นน่ะ เขารู้ได้ไงวะ เอาหุ่นไปไกลๆดีกว่า ช่วยแล้ว โอเค โอ้ เรียบร้อย บล็อกเป็นไต ขอโทษมาอีกสวีเดอร์ นะเขาไม่สนใจนะอิฟสปีเดอร์เลย ขัดดูทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมไม่ตีผู้ชาย นั่นแหละดีเยี่ยมยอดแล้วก็ไปตายนะนาอิฟสปีเดอร์ เฮ้ย เขาไล่ผม ผัดไม้ต่อหน่อยน้ำหอม ผัดไม้ต่อหน่อยผัดไม้มึง เอ้ย เฮ้ยฉันเราอยู่แมคคานิกมันจุกไม่ได้ นี่แน่ ล้มเลยเห็นไหมน้ำหอม ไม่ยอมช่วยกันเลย โอ้โหโดนตีด้วยนะกระเทียคนนี้เนี่ยนะกระเทียใส่ชุดนักแข่ง เหมือนจะเอาหุ่นไปฟาดใครกันอย่างนั้นน่ะ
มาผมฮิวให้ อย่าเพิ่งรีบช่วยนะขอปั่นไฟก่อน ไม่เป็นไร ตานี้ตายแต้มก็บวกอยู่ดี เรียบร้อยน้ำหอมล้ม
เออฉันตายเฮ้ย hunter คนนี้เป็นร้ายกาจจริงๆเลยนะ แล้วเราก็ได้ต่อกันในตาที่สองจากตาแรกนั้นคุณกระเทียหัวแว้นได้ตบเรากันเป็นว่าทีเดียวเชียวเพราะฉะนั้นตานี้เราจะสร้างจุดจุกหน่อยละกันพร้อมกับปล่อยหุ่นไปด้วย เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย ใช่แล้วตรงนี้เลยนี่ไงมุดไป เสียงอยู่ใกล้ๆเหมือนตานี้จะเป็นคุณกระเทีย ไม่ใช่กระเทีย เหมือนตานี้จะเป็นคุณเกอิชา นะเกอิชา ผมไม่ค่อยชอบนายสักเท่าไหร่เลย แต่ก็ไม่ได้เกลียดขนาดนั้นเพราะ hunter ที่ผมนั้นเกลียดที่สุดนั้นก็คือ คุณปลาหมึกนั่นเอง นะ เรียบร้อย แล้วทำไมต้องเปิดว่ามาทางนี้ด้วย hunter จะ teleport มาในไม่ช้านะนี่เพราะฉะนั้นไปก่อนดีกว่าเพื่อความ โอเคคงไม่มีความปลอดภัยเลยเพราะคุณนาอิบโดน Terror Shock แล้วก็ตบล้มไปแบบสบายๆ ระหว่างนี้เราอาจจะได้ปล่อยหุ่นแล้วล่ะไปเลยไอ้จ้อยจัดการมัน ซ้ำเครื่องซะไปดีกว่า1 2 3 4แล้วกดย้ำกลับมาที่เดิม1 2 3 4กดย้ำกลับมาที่เดิม1 2 3 4โอเคสวยหลุมเปิดตรงนี้พอดีสวยมาก ปล่อยตาย นายอิฟสปีเดอร์เจ้าล้มไวและติด Terror Shock เพราะไม่ยอมไปศึกษาธรรมะธรรมโม จงไปตายซะด้วยการขายไปหนึ่งเฟสด้วยกันนะนี่วิ่งนี้วิ่งอะไรวะ อีกาเริ่มตอมหัวฉันแล้วเรียบร้อยมีคนโดน Terror Shock ไปอีกหนึ่ง 1 2 3 4แล้วกลับมา 1 2 3 4แล้วกลับมา 1 2 3 4แล้วกลับมา ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเป็นการฝึกสติและสมาธิในรูปแบบหนึ่ง เราก็ปั่นไปเรื่อยๆเมื่อกี้นี้ลืมตั้งสมาธินะหุ่นเลยปั่นพลาด โอเคนับไปดีกว่าโอเคอันตรายอันตรายอันตรายไอ้แม่โย้ยมีคนลาก Hunter Spider มาทางนี้แล้วมึงวิ่งอะไรมึงแล้วเนี่ยไอ้หุ่นจะวิ่งอะไรฮะหัดศึกษาธรรมะธรรมโมบ้างนะ คิดถึงไม้ของฉันแล้วจะต้องปล่อยขายปะเนี่ยไม่น่าทันนะ ปล่อยเฟสดีกว่า คุณคนนี้เขาเอา peeper มาเพราะเขาไม่ศึกษาธรรมะธรรมโม เขาไม่ศึกษาธรรมะธรรมโมไม่มีสติสมาธิที่แน่วแน่พอ เลยต้องเอา perk เพศนี้มาด้วยเขาจะพุ่งมา เขาจะพุ่งเขาพุ่งไม่โดน ผมต้องมาช่วยเขาได้จากที่ผมยึกยักมานานแบบนานมากๆมานั่นแหละสวยงามมาก ไปเลย ไปไทเทอร์เนอร์ฉันจะจัดการเอง Hunter มันเอาฉันไม่เป็นไรควบคุมหุ่นแล้วปั่นต่อ ฉีกไปที่ไกลที่สุดที่จะไกลได้ เขาไม่สนใจ mechanic คนนี้แล้วทำไมกัน ไม่เป็นไรเรามีหุ่นเราสามารถไปปั่นต่อได้แล้วเครื่องไหนมาว่างนะเอาหุ่นนั้นไป standby ที่หน้าประตูซึ่งมันน่าจะทันแล้ว หุ่นน่าจะแตกพะ โอ้ว้าว Hunter มาพอดี เห็นไหมผมเป็นคนที่ศึกษาธรรมะธรรมโม เขาเลยไม่เห็นมีวิชาแพลงกาย โอเคไม่แพลงกายอีกต่อไปแล้วเขาเล่นวิชาศาสตร์มืด เขาไม่เปิดเขา พุ่งมาใช่ไหม ไม่พุ่งโดนอัดหน้าไปหนึ่งทีนะ ช้ามันช้าเกินเขาพุ่งมาแน่ๆดอกไม้ข้างหน้านั้นน่ะเห็นไหม จริงด้วย หุ่นไร้ประโยชน์หุ่นเหลือแค่นิดเดียวตัวไร้ประโยชน์ปล่อยตายไปเลย mechanic ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ตั้งใจ ถอดรหัส อย่ามาช่วยรีบกันปั่นไฟ แล้วไม่ปั่นไฟวะ เฮ้ย ทำไม พวกท่านเป็นคนอะไรกันเนี่ยฮะ ทำไม เฮ้ย เออ นั่นแหละดี เออ เออ เข้าวาร์ป เข้าวาร์ปไป หนี ขอบคุณ คุณขอบคุณอะไร ขอบคุณประชดหรือขอบคุณจริงจัง ฮะ ดีๆ ขอบคุณอีกแล้ว โอเค เขาประชดแน่นอน ข้อหา ล้มไฟมั้ง ตายแน่ๆเลย เอ้า ไม่ตาย โอเค ไม่ตาย เราปั่นไฟ ขอบคุณ โอเค หุ่นอยู่ข้างนี้เลย มา ใช้หุ่นเสี้ยวสุดท้ายในการปั่นไฟ แค่นั้นเอง โอ้ว้าว ฮันเตอร์มา ขอโทษด้วยที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ฮึบ โอ้ เทอร์เลอร์ช็อก โอ้ย ไอ้กระทาหน้าโง่ มึงช่วยอะไรกูได้บ้างไหมเนี่ย เอกทา ถ้าคุณช่วยฉันจะตบปาก3 ล้านที ฉันรู้นักบวชหญิง ฉันรู้อยู่ ฉันจำได้นะว่าฉันขอให้เดาให้ว่า แกอย่ามาช่วยฉัน ทุกท่านเป็นคนที่ไหนเนี่ย ถึงคิดจะมาช่วยอย่างนี้เนี่ยฮะ เป็นคนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ ถึงที่จะมาช่วยกันเนี่ยฮะ โอ้ยขอบคุณไปดิ แบบเบิ่มเบิ่มมานานานาฮะ ขอบคุณแบบเบิ่มเบิ่มไปเลย ขอบคุณจากใจจริง คุณดูสิช่วยทำไม หาลงหลุมดีกว่าไหม เออ นั่นไง ฮะ หาลงหลุมดีกว่าไหม เฮ้ยคันไม้คันมืออยากส่งขอบคุณจริงๆเลยเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย มาช่วยทำไมวะ แล้วก็แพ้เนี่ย ตายสามเนี่ยฮะ